Kann ich nicht.
อืม Mister Mark, wo gehen wir?
Wir fahren in die Altostraße
Mhm. Für
und holen zwei Schränke.
Mhm. So.
Und vielleicht fahren wir auch noch zum Sperrmüll.
อืม สภาพอากาศพี่น้อง อากาศเย็นแล้วก็ โอ้ยเนาะฮะ มื้อนี้มาขนเอาตู้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปกติอะเมียพ่อใหญ่เลาก็สิซอยขนไปเนาะวิไลสิบ่ค่อยมาบ้านหลังนี้ดอกค่ะ เพราะว่าถ้าอ่าบัดนี้มื้อนี้เมียเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่ได้ซอยเด้อเธอเอาอันผู้สาวเธอมาซอยขนเอาโลดว่าซั่นว่า <laughs> นี่แหละค่ะ จึงเป็นที่ว่าเมียไม่อยู่ผัวเอาอีหนูเข้าบ้านนะคะพี่น้องค่ะมาขนเอาตู้ค่ะ เดี๋ยววิไลไปซอยพ่อใหญ่ขนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หกคักพี่น้องค่ะ มาขนเอาตู้ค่ะ เพราะว่า ปกติถ้าพ่อใหญ่สิ อ่าเอาอีหยังไปนี่ก็คือเมียเพิ่นซอยขนเนาะเพราะว่าเท่าที่วิไลบอกแล้วว่ามันเป็นสมบัติร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นคือว่าตอนนี้เพิ่นขายบ้านแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเพิ่นขายบ้านแล้วเรียบร้อยบัดนี้ คือธุรกรรมของเพิ่นเอ่อสองคนผัวเมียเรียบร้อยบัดนี้เพิ่นก็สิซอยกันอ่าทำความสะอาดบ้านเนาะค่ะ อ่าจนถึง อ่าสิ้นปีนี้ก็คือว่าต้องบ้านต้องอ่าขนเพิ่นเพิ่นต้องออกอ่าเพิ่นต้องออกไปช่วง บ่เกินสิ้นปีเนาะค่ะเพิ่นต้องออกไปนี่ค่ะ ประมาณเดือนกุมภามีนาล่ะแต่ว่าแต่ว่าเมียเพิ่นอยากอยากออกไปก่อนประมาณสิ้นสิ้นเดือนธันวานี่ก็คือเฮ็ดอิหยังให้มันแล้วหมดเนาะค่ะบัดนี้ อ่าปปกติพ่อใหญ่ขนไปแล้วค่ะขนไปบางส่วนเนาะ บางชิ้นบางส่วนตู้เนาะค่ะที่ใส่อยู่กับวิไลอยู่อ่าอ่าเรือนหลังพุ่นล่ะค่ะบัดนี้ อ่ามันหลายอย่างหลายมันถ้าถ้าเมียเพิ่นสิอ่าเมียเพิ่นว่าอ่า พากันอยากพากันมาขนเอาเป็นตู้รองเท้าหรือว่าเป็นตู้ไปใส่เสื้อผ้าเป็นตู้น้อยเนาะค่ะวิไลกับพ่อใหญ่ก็มาขนเอาตู้น้อยสองอัน เพื่อที่จะเอาไปเก็บรองเท้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่น ถิ่มไว้เพิ่นก็ อันก็เลยเป็น <laughs> คำที่ว่าอันอิหยังก็ อ่าเมียไม่อยู่ผัวเอาอีหนูเข้าบ้านนี่แหละค่ะก็เลยเป็นคำนี้แหละค่ะอีหนูก็คือวิไลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะปกติถ้าเพิ่นมาพ่อใหญ่เพิ่นมาซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กับเมียซอยกันทำกับเมียเพิ่นวิไลสิบ่ได้มาเกี่ยวของนะคะเพราะว่าวิไลบ่อยากมายุ่งมาเกี่ยวคือเนาะบัดนี้ มื้อนี้วิไลได้มาก็เพราะว่ามันบ่มีคนซอยยกถ้าเมียเพิ่นอยู่เมียเพิ่นก็สิซอยยกซอยขนเข้ามาใส่รถเนาะค่ะไปฮอดเรือนก็ค่ะวิไลจั่งค่อยซอยพ่อใหญ่เนาะค่ะบัดนี้มื้อนี้ก็เลยวิไลเลยมาขนค่ะ ขนเอาเรียบร้อยเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อยรื้อตู้พี่น้องคะรื้อตู้อยู่ห้องอยู่โรงรถแล้ววิไลก็เลยว่า คือฮอดบ้านเฮาเนาะของแม่ของเขาเจ้ายังดีๆทุกสิ่งทุกอย่างอยู่พี่น้องค่ะแต่ต้องรื้อไปถิ่มแหมต้องรื้อไปถิ่มถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะคือสิดีพี่น้องค่ะตู้ทุกสิ่งทุกอย่างยังใหม่ๆเอี่ยมๆยังดีๆอยู่ค่ะบางบางสิ่งที่เมียเพิ่นเอาก็เอาเนาะบางสิ่งบ่เอาพ่อใหญ่ก็ต้องรื้อถอดน็อตถอดหยังแล้วก็เอาไปถิ่มหม้องหม้องถิ่มของไหมค่ะพี่น้องค่ะเอาพ่อใหญ่มาแล้วค่ะบัดนี้สิเดินทางกลับแล้วแล้วเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย
Nein,
ฮะ
Nein, ich muss Angelika schnell anrufen.
อือโอ้พี่น้องค่ะตอนยกมาลืม <laughs> ตั้งกล้องไว้แต่ว่าบ่ได้เปิดวีดเป็นวิดีโอแต่ตั้งกล้องไว้มันก็ลับไปเฉยๆยกมาแล้วค่ะนี่ก็พ่อใหญ่กำลังมิสเตอร์มักมูดอาราไบ <laughs> อันนี้ตู้ตัวยาวเนาะค่ะตู้ตัวยาวพากันยกเฮ็ดงานกับผู้เฒ่านี่เถียงกันนะพี่น้องค่ะเว้าหยังก็บ่ฟังมีแต่เถียงเถียงเถียงนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะสองอันนี้ก็สิเอาถิ่มเนาะค่ะยังดีๆอยู่เนาะพี่น้องเบิ่งแล้วก็อู้บ้านเฮาเนาะอยากเป็นบ้านเฮาเด้เนาะยังดีๆอยู่แต่ต้องโยนทิ้งของอีหยังสิเห็นอยู่เฮียนเพิ่นเนาะพี่น้องค่ะเพิ่นต้องขนถิ่มหมดญาติเอี่ยมข่อยไปใส่ข้างหนึ่งใส่ตะปูนั่นข้างหนึ่งใส่ตะปู <laughs> เท่าว่าซั่นเอาเอี่ยมไปใส่โลดว่าซั่นแล้วว่าเออ good idea ว่าซั่นเอาใส่ตะปูค่ะพี่น้อง ค่ะ
Muss man auch noch mal putzen, theoretisch.
เออ
We have to clean after.
Kein Problem เปลี่ยนตู้เนาะตู้เก่าเอาออกก็บ่เอาออกดอกค่ะวิไลบ่เอาไปถิ่มวิไลเอาไปใส่ในครัวไว้
Wir sollten es einstellen.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะมื้อนี้วิไลเข้ามาในมิวนิกค่ะ พอดีอ่าพ่อใหญ่เล่าไปเฮ็ดธุระอยู่บ้านเมียเนาะค่ะไปซอยเมียพ่อใหญ่เราก็เอาวิไลไปปล่อยไว้อยู่พาร์คซิ่งค่ะมานี้อยู่พาร์คซิ่ง <laughs> พี่น้องคะพอวิไลแล้วเอ่อซื้อของอยู่พาร์คซิ่งวิไลก็เลยเข้ามาในมิวนิกค่ะ เข้ามาในมิวนิกวิไลก็ไปร้านอ่าอาหรับค่ะ วิไลก็ได้ผักชีลาวสามกำเนาะค่ะเนาะแล้วก็ <laughs> ผักชีจีนอีกสามกำค่ะพี่น้องคะบาดนี้ผักสะระแหน่อีกกำหนึ่งค่ะพี่น้อง ที่นี่วิไลก็อดบ่ได้พี่น้องคะเข้ามาถึงมิวนิกเนาะค่ะ วิไลก็ตะล่อนตะล่อนถาพ่อใหญ่ประมาณสองชั่วโมงค่ะ บาดนี้วิไลบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังวิไลก็ได้ผักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอแต่พ่อใหญ่มาเราจะไปซื้อชุดอ่าเขาเอิ้นชุดอีหยังอะชุดที่เขาใส่ในงาน Oktoberfest ล่ะค่ะแต่ว่าไม่ได้เอาไปใส่ในงาน Oktoberfest ดอกค่ะ เพราะว่าวิไลจะไปงานแต่งหลานพ่อใหญ่บ้านเขาเจ้าให้เขาเจ้าใส่ชุดนั้นสำหรับอ่าถ้าบ่ซื้อใส่ก็บ่เป็นหยังบ่ใส่ก็เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าวิไลก็ใส่ชุดแนวอื่นก็ได้ แต่ว่าพ่อใหญ่เลาอยากให้วิไลใส่พ่อใหญ่ก็เลยว่าให้วิไลนั่งรถไฟมาท่าอยู่มึนเชียน แล้วเลาสิตามมาวิไลก็มาบาดนี้พี่น้องคะเวลาจนกว่าพ่อใหญ่จะมา <laughs> เวลาจนกว่าพ่อใหญ่สิมาวิไลบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังวิไลก็เลยย่าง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 ไปจนสุดย่างสุดท้ายวิไลก็มาจบตรงนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยววิไลสิเอาให้เบิ่งนะคะพี่น้องคะวิไลมาจบอยู่ตรงนี้ค่ะ วิไลมาจบอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็ย่างมาเพื่อที่ว่า โอเคอ่าเขาเอิ้นอีหยังบุวิไลบ่ฮู้เดี๋ยววิไลไปถามพ่อใหญ่อีกเทื่อหนึ่งเนาะจากจุดที่เป็นสถานีรถไฟจุดที่สถานีรถไฟที่วิไลย่างออกมาวิไลก็เดินมาเรื่อยๆเดินมาผู้เดียวล่ะค่ะแต่ว่าเดินมาคือรถขายโอ่งก็บ่แม่น <laughs> แต่ว่าอ่าวิไลว่าเดินไปเรื่อยๆจนกว่าสิถึงเวลาแล้วก่อนสิมายืนท่าพ่อใหญ่อยู่หม้องอ่าสถานีรถไฟค่ะสิได้เดินกลับ วิไลเหลียวเห็นไกลๆเห็นเห็นอ่าตรงนี้วิไลก็เลยย่างมาค่ะพี่น้องค่ะเขาอยู่เขาเอิ้นอีหยังบุค่ะนี่เดี๋ยววิไลสิถามพ่อใหญ่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นอีหยังแล้ววิไลสิบอกค่ะวิไลสิเขียนบอกเด้อค่ะพี่น้องวิไลบ่ทันฮู้ดอกว่าวิไลอยู่จุดใดหม้องใดของมุนเชียนแล้วเขาเอิ้นอีหยังเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะ พี่น้องคะวิไลกับพาพี่น้องย่างวิไลบ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยังมันเป็นมหาลัยบ่หรือว่ามันเป็นหยังค่ะ เพราะว่าเดินไปอีกนะคะ เดินไปอีกก็มีตึกรามที่แบบว่าโอเคเบิ่งดูดีเนาะค่ะพี่น้องวิไลก็บ่ฮู้แต่ว่า การที่วิไลถ่ายอันก่อนนั้นรู้สึกว่ามันจะเอ่อแดดค่ะ มันเป็นแดดย้อนหลังเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะ เป็นตึกอีหยังบุวิไลก็บ่ฮู้เนาะวิไลก็เดินเล่นมาเรื่อยๆล่ะค่ะฆ่าเวลาพี่น้องวิไลเดินฆ่าเวลาเนาะฆ่าเวลาเพื่อสิว่าท่าพ่อใหญ่มาวิไลบ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยังผู้ใดฮู้ก็ไปเบิ่งเอานำ Google เอาเด้อค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจั่งใดก็วิไลบ่ฮู้วิไลก็สิถามพ่อใหญ่แล้วก็วิไลสิเขียนไปนำดอกค่ะ ตอนที่วิไลเว้าอยู่นี่วิไลเห็นอยู่นี่วิไลคุยอยู่นี่วิไลบ่ฮู้ชื่อสถานที่ค่ะว่ามันเป็นอิหยังแต่ว่าวิไลก็วิไลวิไลถามพ่อใหญ่แล้ววิไลสิเขียนให้เนาะค่ะเนาะมันเป็นจุดตรงนี้ล่ะค่ะ วิไลก็ย่างมาเบิ่งมาชมเนาะก็สิว่าเป็นเออครั้งหนึ่งเราเคยเออถ้าเราเห็นในทีวีถ้าเราเห็นในโทรทัศน์หรือว่าเห็นหม้องใดโอ้หม้องนี้ฉันเคยมาย่างเล่นแล้วว่าซั่นย่างบ้าๆบอๆมาผู้เดียวก็เคยมาแล้วก็สิได้ว่าเนาะค่ะพี่น้องคะบ่ได้ตกเทรนด์นำเขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ อันข้างหลังนั่นก็สิเป็นตึกอีกจังหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นพูนเป็นหมองตึกเก่าอีกจังแนวหนึ่งค่ะ แต่ว่าวิไลบ่ย่างไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเหลียวเบิ่งเวลาแล้วจากวิไลย่างมาจากสถานีรถไฟ อ่า มันก็สิ มันก็ไกลเติบค่ะพี่น้องค่ะ นั่นก็ค่ะอีกจุดหนึ่งค่ะ เขาเอิ้นอีหยังบุค่ะพี่น้องค่ะ ตรงนี้วิไลบ่ฮู้ วิไลก็ได้ยืนแต่อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ ด้านนี้วิไลเดินมาด้านนี้แล้วมันย้อนแสงเนาะค่ะเนาะอีตะเวนมันอยู่ทางพุ่นมันเลยย้อนแสงเลยกลายเป็นมืดๆพี่น้องค่ะเดี๋ยวตอนเดินกลับก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกอย่างหนึ่งอีกทางหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะ มีอันแม่หญิงฝรั่งผู้หนึ่งวิไลพ้อเขาตั้งแต่อยู่สถานีรถไฟออกมา แต่ว่าเขาอยู่เทิงถนน เขาจูงจักรยาน จูงจักรยานเขาก็ย่าง เขาเห็นผู้ใดเขาก็ว่าว่า อันหล่อนเป็นผมสีทองฝรั่งนี่แหละค่ะ แต่ว่าหล่อนก็แต่งตัวดี แต่ว่าหล่อนบ้าบัดนี้วิไลย่างมาหมองเห็นตั้งไกลพี่น้องค่ะ วิไลกำลังถ่ายวิดีโอถ่ายรูปอยู่หั่นพ้อนางอีกค่ะนางจูงจักรยาน นางจูงจักรยานแล้วบัดนี้นางก็เว้าอยู่ผู้เดียวบัดนี้วิไลเดินย้อนกลับ วิไลบ่พ้อเลาอันย่างออกมาจากซอยอีกแต่ว่าจักรยานนางหายไปแล้วนางก็เว้าของนางผู้เดียวไปเรื่อยจังซั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> บัดนี้วิไลสิเดินไปร้านอ่า วิไลสิเดินไปร้านนั้นสุด อ่าไปไปลองไปหยังก่อนที่พ่อใหญ่จะมาเนาะค่ะพอพ่อใหญ่มาถึงพ่อใหญ่ก็สิบ่ได้ท่าโดนอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่เลาก็สิซื้อของเจ้าของนำเอาพี่น้องคะแม่ใหญ่ผีบ้านั่นย่างอยู่ทางหน้าวิไลพุ่น <laughs> วิไลที่แรกวิไลย้านวิไลก็ย่างหลบๆเลาก็สิบ้าย่างมาหาวิไลอีกเนาะวิไลก็ตื่นค่ะพี่น้องคะ น้องคะวิไลก็พาเข้ามาร้านชุดนะคะเนาะเป็นร้านชุดสำหรับชุด Oktoberfest เด้อจ้ะบัดนี้วิไลสิพาไปเลือกชุดเนาะค่ะพี่น้องคะ พ่อใหญ่กับ พ่อใหญ่ก็เลือกชุดของพ่อใหญ่พุ่น นัดเจอกันแล้วมาพ้อกันแล้ว ชุดมากมายหลากหลายพี่น้อง เต็มอยู่พุ่นจ้ะ โอ้ยละลานตะการตา ละลานตะการตาเนาะค่ะ วิไลบ่ฮู้จะเลือกเอาสีใด แต่ว่า วิไลชอบสีฟ้าพี่น้องคะ เป็นคนที่มักสีฟ้า ชุดแต่ละชุดก็ มีทุกราคาเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ เอ่อ เฉพาะชิ้นเดียวเด้พี่น้องนี่เฉพาะชิ้นนี้ก็ร้อยสามสิบแม่นบ่ ร้อยสามสิบออยเนาะ ร้อยหกสิบเก้าก็มีทุกราคาค่ะ เฉพาะชุดนอกมันเด้อนี่ นี่ก็ร้อยสี่สิบเนาะค่ะเนาะ เฉพาะชุด เฉพาะชุดนอกมัน ถ้าจะเป็นครบชุดนี่เฉพาะชุดนอกมันก็จะเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิเป็นเสื้อทางใน นี่เสื้อมูนี่นะคะพี่น้องคะถ้าเป็นเสื้อพวกนี้เนาะตัวหนึ่งก็เจ็ดสิบยูโรพุ่นนะหกสิบเจ็ดสิบยูโรขึ้นไป วิไลกับผ้ามาเบิงวิไลกะได้ ก่อนที่ท้ายวิไลก็เลยขออนุญาตพี่น้องคะเข้าให้ใส่เป็นเสื้อเสื้อสไนดันขึ้นนมเนาะสำหรับเสื้อเสื้อเขาก็เฮ็ดมาแบบเฉพาะสำหรับใส่ Oktoberfest นั่นแหละพี่น้องคะ ตัวอันหนึงก็ห้าสิบยูโร ที่แรกว่าสิบ่เอาดอก นี่ไซส์สำหรับวิไลเนาะค่ะเนาะไซส์สามสิบแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะใส่ใส่น้อยใส่เอเชีย สองร้อยสามสิบเก้ายูโรพี่น้องค่ะ สองร้อยสามสิบเก้ายูโรสาเก้าสิบ กตีซะสองร้อยสี่สิบยูโรเนาะค่ะชุดหนึ่ง สองร้อยสี่สิบยูโร นี่ค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะบานี้วิไลกะสิ สองร้อยสามสิบเก้า วิไลกะสิเลือกค่ะวิไลกะสิลองชุดเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ทำการลองชุดค่ะวิไลกะสิทำการลองชุดค่ะพี่น้องค่ะ สองร้อยสามสิบเก้าอันนี้ไซส์สามสิบหก สีนี้งามเลยนะพี่น้องเนาะ สีนี้งามแต่งามว่าสีฟ้าที่ถูกใจตัวเอง อือฮึนี่นี่ไซส์สามสิบหก อันนั้นไซส์สามสิบแปด นะคะไซส์สามสิบแปด เอาค่ะพี่น้องคะวิไลจะไปลองชุดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลานบอกใหญ่ก่อนจะไปลองชุดไปเบิ่งพ่อใหญ่ไปทางใด พุ่น ของพ่อใหญ่อยู่ฝั่งพุ่น พี่น้องคะวิไลบ่เข้าใจ ยิ่งไซส์ใหญ่ทำไมยิ่งถูก วิไลบ่เข้าใจ นั่นแน่มูนี่ถูกก็ของวิไลอีก โอ้บ่แม่นต่างอันต่างราคาโอ้ยแม่นล่ะค่ะพี่น้องคะ ทำไมยิ่งไซส์ใหญ่ยิ่งถูก หรือมันอยู่ที่ผ้าก็บ่ฮู้เนาะแต่วิไลเบิ่งอันไหนมันก็คือกันล่ะพี่น้องคะ ดูอันไหนมันก็เหมือนกันมันก็คล้ายๆกันมันงามไปหมดใส่ได้งามไปหมด โอ้เอา เลยไป ลองชุดก่อนค่ะ อย่างน้อยก็สีฟ้าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ วิไลชอบสีฟ้าเนาะ โอเคไปลองชุดก่อนพี่น้อง
Aber trotzdem, trotzdem ist auch ein schönes Geld. Und da können Sie jetzt eigentlich richtig schön jetzt noch davon leben. Das wünsche ich Ihnen. Leben schön, bleiben Sie gesund. So, gell, eben. Machen Sie